สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับมิถุนายนนะครับ วันนี้ก็มาพามาชมนะครับ อ่า power ใหม่สดร้อนๆนะครับ เข้าแต่เช้านะครับ สินค้าวันนี้นะครับ ก็จะเป็นของ เอ็น ที เอส นะครับ พี เอ สองพันสี่ นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถนะครับสามารถ สามารถขับ สิบห้า ข้างละสอง ข้างละสาม ได้นะครับ เสียงกลางก็ข้างละสอง ข้างละสาม ได้นะครับ สบายนะครับแท่นนี้นะครับ มาแล้วนะครับแท่นนี้ก็ มือหนึ่งก็ประมาณนะครับ ให้ราคาไปเลยนะครับ ให้ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทท่านไหนที่กำลังมองหานะครับอ่ารีบตัดสินใจนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับ ผ่านมาก็แวบเข้ามาได้นะครับ เผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ เอ็น ที เอส นะครับ หน้าตาสวยนะครับ สภาพประมาณอ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ยังสวยนะครับ สภาพยังสวย สนใจแวะเข้ามาได้นะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับ หนักอยู่นะครับ หนักเอาเรื่องอยู่นะครับ มาชมได้นะครับ เผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สามารถขับ สิบห้า ข้างละสอง ข้างละสามได้นะครับ แล้วก็เสียงกลางข้างละสอง ข้างละสามได้สบายนะครับ เรื่องอ่าขออภัยเรื่องเสียงรถเข้านะครับ พอดีติดถนนใหญ่นะครับ เข้านิดนึงนะครับ มาลองฟังน้ำเสียงดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม เสียงใสสะอาดนะครับ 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 ขับกลางขับมอนิเตอร์ขับแหลมได้หมดนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เรื่องน้ำเสียงนะครับ สี่พันห้าร้อยบาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทสนใจดูเข้ามาสอบถามได้ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวสินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองผ่านมาก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมได้นะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับฝากทุกท่านก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ